ในเรื่องของความคิดเห็นของพ่อค้าแม่ค้าชาวบ้านเลียวมาเล่ในมุมมองของนักวิชาการกันมั่งนะคะในการมองรัฐบาลชุดนี้ค่ะโดยนักวิชาการมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาเขาก็แสดงความคิดเห็นต่อสถานการณ์ทางการเมืองมองว่ารัฐบาลอนุทินต้องแรงแก้เศรษฐกิจชายแดนใต้ควบคู่กับการแต่งตั้งคณะพูดคุยสันติสุขค่ะ ดรตาอยู่ดินอุสมานอาจารย์ประจำคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาแสดงความคิดเห็นต่อสถานการณ์ทางการเมืองหลังที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรมีมติเห็นชอบให้นายอนุทินชาญวีรกูลดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองของประเทศไทยนั่นก็ถือว่าโอกาสนี้อยากฝากขอเสนอแนะถึงรัฐบาลไหมนะคะภายใต้การนำของนายอนุทินให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ในสองประเด็นหลักค่ะได้แก่การแต่งตั้งคณะพูดคุยสันติสุขที่มีความต่อเนื่องและก็มีเอกภาพเพื่อเดินหน้าสร้างสันติภาพในพื้นที่อย่างจริงจังการฟื้นฟูและยกระดับเศรษฐกิจชายแดนใต้โดยแรงออกนโยบายที่ส่งเสริมการสร้างงานสร้างอาชีพและก็เพิ่มรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็ยังกล่าวอีกว่าปัญหาเศรษฐกิจนะคะไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เท่านั้นแต่ว่าก็ยังเป็นปัญหาระดับประเทศมันพือก็ตามในพื้นที่ชายแดนใต้โดยเฉพาะเซอำเภอลักสถานการณ์ค่อนข้างย่ำแย่นะคะนักลงทุนเนี่ยไม่กล้าเข้ามาลงทุนชาวบ้านประสบปัญหารายได้ต่ำและก็ไม่มีงานทำที่มั่นคงก็เลยเป็นจำเป็นอย่างยิ่งนะคะที่รัฐบาลจะต้องเร่งออกนโยบายที่ชัดเจนเพื่อสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจให้กับประชาชนมีรายได้มีอาชีพแล้วก็มีอนาคตที่มั่นคงค่ะในประเด็นของด้านการเมืองค่ะดรตาอยู่ดินมองนะคะว่าสิ่งที่น่าพอใจก็คือข่าวว่าจะมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่เป็นมืออาชีพซึ่งก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศนะคะสำหรับตัวของนายกรัฐมนตรีคนใหม่นะคะดรตาอยู่ดินระบุว่านายอนุทินมีลักษณะของผู้นำที่ตัดสินใจได้เองเป็นคนที่มีเครือข่ายมีพรรคพวกและก็มีบุคลิกที่เข้าถึงง่ายประนีประนอมเชื่อว่าการทำงานของรัฐบาลชุดนี้ก็น่าจะมีความราบรื่นในระดับหนึ่งนั่นเองค่ะ
ค่ะ